ดังนั้นในคดีนี้นะครับก็มีความผิดเนี่ยน่าจะประมาณสามคน สามีสามีนี่ตัวเต็งแน่นอน
อ่า เพราะเป็นคนเอาไป
อ่าภรรยาเนี่ยยังไม่ยอมรับ แต่ว่าก็ต้องไปพิสูจน์กันนะ
ค่ะ ค่ะ
และคนที่เอาเงินไปแลกด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามคนนี้น่าจะมีความผิดนะ คิดว่าน่าจะแล้วก็ก็คดียักยอกนี่แหละที่คุณเอาทรัพย์ของเพื่อนคุณไป
ค่ะ อืม
คราวนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่คุณเอเล่าให้ฟัง คุณเอเขาบอกว่าเขาไปคุยกับตำรวจนะ ซึ่งอาจจะไปคุยกับตำรวจคนไหนก็ไม่รู้แหละ มันมีความสับสนอยู่หลายๆคนที่เขาไปคุยไปคุยหลายคนอะไรประมาณนี้ มีจุดหนึ่งเขาบอกว่า ตำรวจเนี่ยก็อ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องคดีลักทรัพย์ แต่ไม่ได้ฟ้องคดียักยอก
อืม อ๋อ
เออซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะยักยอกไงอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า ยักยอกกับลักทรัพย์ มันก็คือการเอาทรัพย์ของคนอื่นไป และมันต่างยังไง
อือฮึ
คดียักยอกกับลักทรัพย์เพราะความผิดมันก็พอๆกัน ความผิดหมายถึงว่าต้องโดนปรับโดน
อืม
จำคุกอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นคดีอาญา มันความผิดมันเท่ากันอ่ะ
ค่ะ
ได้รับบทลงโทษเท่ากัน
อืม
เออ แต่ว่าคดีลักทรัพย์ มันเป็นคดีที่เป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
อืม
แม้คู่ความจะโอเค ไม่เอาผิด
ชดเชยชดใช้กัน
เออแต่ยังไงคุณก็เป็นเนี่ยคดีอาญาไปอาญาแผ่นดินเนี่ยนะฮะคุณ
ค่ะ ค่ะ
การดำเนินคดีมันก็ดำเนินต่อไป ส่วนถ้าเกิดเป็นยักยอกเนี่ยถ้าเกิดคู่ความผู้เสียหายเขาไม่เอาผิดก็จบแค่นั้นใช่ไหมอันนี้คือความแตกต่างระหว่างลักทรัพย์กับยักยอก
อื ม ค่ะ
คราวนี้ตำรวจ เขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ยักยอกมันเป็นลักทรัพย์ คุณเอก็มาถามผมเหมือนกันว่า อาจารย์มันยักยอกนี่ทำไมตำรวจบอกลักทรัพย์อะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งก็คุณเออาจจะจำผิดจำถูกหรือเปล่าไม่รู้
อา
แต่ว่าไม่ได้มาฟันธงว่าตำรวจพูดผิดหรือพูดถูกแล้วกันนะ อยากให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยขยายความหน่อยว่าลักทรัพย์กับยักยอกมันดูพฤติกรรมยังไง อันไหนเรียกลักทรัพย์ อันไหนเรียกว่ายักยอกอ่ะ
ค่ะ อาจารย์มานพก็คือถ้ากรณีที่เป็นการยักยอกเนาะ ยักยอกเนี่ยก็ ก็คือจะต้องเป็นคนดูแลทรัพย์สินนั้น
เขาเอาของให้คุณดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
คุณก็ดูแลมัน
ใช่ค่ะ ก็เหมือนท่านคุณเอนี่แหละที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ เออ ไม่ใช่คุณเอ เพื่อนของคุณเอ
เรื่องคุณเอ
ค่ะ ที่รับหน้าที่ในการดูแลเงิน
ดูแล
สามสิบ ล้านวอนเนี่ยให้กับคุณเอ
อืม
ในช่วงระหว่างที่รอค่าเงินที่มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น
หลอก
<laughs> ช่วงเนี้ยคุณก็รับหน้าที่ดูแลเงินวอนอยู่นะคะกลับกลายเป็นว่าคุณไปเบียดบังเอาเงินวอนตัวเนี้ยมาเป็นของตัวเองซะเอง
อืม อ่าอ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือการยักยอก เพราะ การยักยอกค่ะ จุดก็คืออยู่ตรงที่ว่า เอ่อ เพื่อนคุณเอเนี่ยดูแลทรัพย์สินนั้นอยู่
อืม
แล้วก็ไปยักยอกทรัพย์สินตัวนั้นมาเป็นของตัวเอง
อืม อืมอืม
อันนี้คือยักยอกค่ะอาจารย์มานพ
อ่าแล้วลักทรัพย์มันเป็นยังไง ลักทรัพย์นี่ข้อนี้น่าจะเข้าอาญา สามสามห้านะ
ค่ะ
สามสามห้าเป็นยังไง
ค่ะค่ะ กรณีการลักทรัพย์นะคะอาจารย์ก็คือก็ตรงกันข้ามว่าทรัพย์สินตรงนั้นนะคะก็ ไม่ได้อยู่ในการดูแล
เขาไม่ได้คุณดูแล
ใช่
อ่า
คุณอ่าเขาไม่ได้ให้คุณเขาไม่ให้เพื่อนเนี่ยดูแลคุณเอเนี่ยเขาไม่ได้สั่งว่า
เออ
เอาไปดูแลให้ฉันหน่อยนะไม่ใช่นะคะแต่คุณเอเนี่ยอาจจะเก็บเงินของเขาเนี่ยเอาไว้เอง
เออ อืมเก็บไว้ที่บ้านของเขา
นะคะ ใช่ค่ะแล้วเพื่อนเนี่ยรู้ว่าเก็บไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เลยไปเปิดตู้แล้วก็เอาเงินออกไป
เออ เพื่อน เออ อ่า
อ่าอย่างเงี้ยก็คือลักทรัพย์ค่ะอาจารย์
อ่าโอเคก็คือสรุปง่ายๆยักยอกคือเขาให้คุณดูแลแล้วคุณเอาทรัพย์ของเขาไป
ค่ะ
ในขณะที่ลักทรัพย์ก็คือไม่ได้ให้คุณดูแลมันอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะคุณก็ไปเอาของเขามา
อืม
อ่าก็กลายเป็นลักทรัพย์ไปนะครับ
ค่ะ